โอ้ฝนตกหนักอันนี้ ครับสวัสดีลูกเพจแฟนเพจทุกคนนะครับผมครับสวัสดีครับถ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้หน่อยนะครับผมครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บรรยากาศที่ด่านท่าชัดชัยนะครับเป็นด่านตรวจ นะครับก่อนออกจากจังหวัดภูเก็ตนะครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่กำลังจะกลับภูมิลำเนาของตัวเองนะครับตรงนี้นะครับก็มาทำการตรวจคัดกรองนะครับเอกสารหรือว่าคัดกรองเกี่ยวกับประวัติและก็อาการนะครับนี่ครับจะมีกี่ระดับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูนะครับตรงนี้นะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับผมครับแอดมินขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับแชร์ไปในกลุ่มต่างๆครับแชร์ไปในพื้นที่สาธารณะทุกพื้นที่นะครับนี่ครับเป็นพื้นที่ของให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนี้เขาอยากจะกลับภูมิลำเนานะครับเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับตรงนี้นะครับเขากำลังอยู่ที่จุด ตรวจด่านท่าชัยนะครับผมครับนี่จะกลับจังหวัดไหนครับ กลับนครพนมนะครับผมครับนี่กลับ เชิญเลยครับผมครับนี่ครับกลับนครพนมทั้งหมดนะครับมาทั้งรถบัสนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมครับจะพาไปดูทุกขั้นตอนเลยครับขั้นตอนแรกเข้ามานะครับผมครับตรงนี้นะครับจะต้องมาตรวจวัดไข้นะครับตรวจวัดอุณหภูมินะครับเกี่ยวกับ ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับตรงนี้ทุกคนนะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับจะต้องมายืนตรงนี้ใช่ไหมครับพี่ยืนเส้นนี้นะครับยืนเส้นนี้ปุ๊บแล้วก็จะขั้นตอนต่อไปไงต่อครับก็มองไปที่กล้องนะครับนี่ครับมองไปที่กล้องตัวนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าผ่านปุ๊บก็ได้เข้าไปใช่ไหมครับ
ถ้าวัดแล้วอุณหภูมิไม่เกินก็จะผ่านไปด้านในค่ะ
โอเคครับ ผ่านไปด้านในปุ๊บเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับอันนี้นะครับอุณหภูมินะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงอุณหภูมิปกติใช่ไหมครับ
จริงๆจริงๆมันจะมากกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
มันต้องประมาณ35กว่า36กว่าค่ะ
36 กว่าก็คือร้อนเลยร้องเลยใช่ไหมครับ
ไม่ร้องถ้าร้องนี่คือ37 กว่าค่ะ
37นะครับ ก็คือจะทำการตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อเป็นการยุติธรรมนะ
ตรวจซ้ำค่ะ ค่ะ
นี่ครับผมครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขต้องให้กำลังใจเขาครับเขามายืนอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณแทนทุกคนครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขขอบคุณครับนี่ครับนี่ครับไปด่านที่2ครับตรงนี้ครับไปเลยครับผมครับไปกันอย่างรวดเร็วนะครับผมครับ299เลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับผมครับนี่ครับมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับทำการตรวจบัตรประชาชนทำการตรวจเอกสารนะครับตรงนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับตรงนี้พี่คุณพี่ไปไหนครับ นคร ที่ไหนนะครับ พังงานะครับขอให้โชคดีครับนี่ครับก็ยื่นเอกสารไปเสียบบัตรประชาชนปุ๊บเป็นไงบ้างครับคุณพี่ผ่านไหมครับ บัตรใช้ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องดูก่อนแล้ว ครับ ย้ำนะครับนี่ครับบัตรประชาชนนะครับต้องเสียบไปนะใช้ได้นะครับอ้าวยังใช้ไม่ได้ครับผมครับฝากถึงประชาสัมพันธ์ถึงประชาชนด้วยนะครับบัตรประชาชนของท่านนะครับต้องอยู่ในความพร้อมนะครับผมครับนี่ครับ ก็ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจนะครับนี่ครับ มาถึงตรวจตรงนี้ผ่านปุ๊บมาขั้นตอนต่อไปครับตรงนี้ครับก็จะเป็นการคัดกรองเอกสารโดยเจ้าหน้าที่ครับสาธารณสุขนะครับอำเภอนายอำเภอถลางนะครับนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ ทุกอย่างมีขั้นมีตอนหมดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักนะครับนี่ครับรถก็มาจอดรอขึ้นรถก็ไปได้เลยครับ ผมครับอยากไปจังหวัดไหนก็เชิญเลยครับท่าน เชิญไปเลยครับ ผมครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ อย่างที่รู้กันนะครับ ผมครับ คนที่กลับภูมิลำเนา
ขึ้นไปดูบนรถได้เลยครับไปเลย
ขึ้นไปดูบนรถกันเลยครับ ผมครับนี่ครับอันนี้รถพี่จัดมาใช่ไหมพี่อุ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
จัดมาแล้วโอเคครับผู้ว่าจังหวัดนครพนมจัดมาให้ครับขึ้นไปดูบนรถหน่อยครับนี่ครับ คนนครพนมโชคดีมากเลยครับนี่ครับไปดูกันครับนี่ครับผู้ว่าจังหวัดนครพนมสุดยอดครับจัดรถบัสมารับเลยครับไม่ได้ใจจริงไม่เหมือนอันดามันบ้านโก พี่ขออนุญาตดูหน่อยครับมาจากนครพนมใช่ไหม พี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตนี้ครับ นี่ครับผมกับผู้ว่านครพนมสุดยอดครับนี่ครับจัดมารับเลยใช่ไหมพี่ นี่พี่ขับมาจากนครพนมเลย เอารถอยู่ที่นี่คือแกโทรมาขอเช่ารถที่นี่เลย โอ้ไม่ธรรมดานะครับนี่ครับ นี่กับพระนครพนมหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้สุดยอดเลยครับมีผู้ว่าจังหวัดนครพนมที่มาจัดรถมารับแบบนี้นะครับนี่ครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับผมครับสวัสดีครับ นี่ครับ นี่ประชาชนที่อยู่จังหวัดนครพนมนะครับ ที่พันผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ ที่จัดรถมารับให้ กับภูมิลำเนาถึงที่นะครับนี่ครับ ถือว่าเป็นผู้ว่าที่ใช้ได้นะครับ ยกมือไหว้ได้ครับ คนแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับทำการตรวจเอกสารเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงรถนิดนึงครับเดี๋ยวต้องไปนครพนมกับเขาด้วยไม่ไหวครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นผู้ว่าที่ใช้ได้เลยครับผมครับที่ให้ไปถึง ให้จัดรถที่จาก จังหวัดภูเก็ตไปส่งประชาชนของเขานะครับ ในพื้นที่เลยครับนี่ครับ ประสานมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ สุดยอดครับ ผ่านยกมือไหว้ได้ครับ ผมครับไม่เหมือนฝั่งอันดามันครับ นี่ครับ ผมไม่ได้หมายความว่าจังหวัดไหนนะครับ ผมครับ ครับ ขอชื่นชมครับผู้ว่าจังหวัดนครพนมมากเลยนะครับ ผมครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะครับ ฝนมันตก นี่ครับ ผมครับนี่ครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะต้องมาตรวจที่เอกสารตรงนี้ใช้เวลาไม่นานครับนี่ครับก็ลงจากรถทัวร์มานะครับ ก็ค่อยๆเดินมาตามขั้นตอนนะครับ มาตรวจวัดไข้นะครับ ผมครับตรวจวัดไข้ตรวจสแกนฆ่าเชื้อโรคตรวจวัดไข้แล้วก็มาตรวจเอกสาร แล้วก็มาตรวจที่ทางสาธารณสุขในอำเภอตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับอย่างที่เห็นนะครับ นี่ครับ นะครับผมขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับผมขอชื่นชมผู้ว่านครพนมมากนะครับผมว่าผู้ว่าจังหวัดนครพนมนะครับท่านเป็นคนที่ยกมือไหว้ได้สนิทใจแน่ครับผมมั่นใจผู้ชายคนนี้ครับ ไม่รู้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับแต่ว่าผมขอประชาสัมพันธ์ไว้เลยครับผู้ว่าราชการจังหวัดของตัวเองต้องทำเหมือนแบบต้องทำเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับผมครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนๆนะครับประสานมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อที่จะรับคนของท่านกลับภูมิลำเนาทุกคนบุคคลที่ประสงค์ที่อยากจะกลับออกจากจังหวัดภูเก็ต นะครับเพื่อเป็นการที่ท่านจะได้รับทราบข้อมูลหนึ่งนะครับสองนะครับเพื่อเป็นการท่านจะได้รู้เกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับปัญหาของประชาชนในพื้นที่ของท่านที่มาทำงานอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ นี่ครับ อันนี้กลับนครพนมใช่ไหมคะ โชคดีค่ะ นี่ครับ นี่ประชาชนที่เขาต้องการกลับนะครับเขาไม่ใช่อยากอยู่นะครับไม่ใช่เขาจะอยู่ไม่ได้นะครับเขาอยู่ไม่ได้เขาถึงกลับนะครับถ้าเขาอยู่ได้เขาคงไม่กลับกันนะครับนี่ครับ ไปกีดกันประชาชนทำไมอ่ะ นะครับผมครับนี่ครับเป็นจังหวัด แถวอีสานนะครับนครพนมอีสานนะครับน่าจะอีสานนี่ครับถือว่าสุดยอดนะครับท่านผู้ว่าคนนี้นะครับผมฝากประชาสัมพันธ์เลยครับผมอยากรู้จริงผู้ว่านครพนมชื่ออะไรบางยาผู้ว่านครพนมชื่ออะไร
ไม่รู้ครับ
สุดยอดนะแบบนี้นะมาตรฐานนี้นะ ผู้ว่านครพนมนี่สุดยอดนะพี่ต้องจำไว้นะผู้ว่านครพนมนะสุดยอด มารับคนของท่านถึงที่กลับไปรู้เลยข้อมูลคนของท่านมาจากภูเก็ตกี่คน นี่ครับยกมือไหว้ได้ครับผู้ว่านครพนมคนนี้นะครับ ต่างจากผู้ว่าแถวอันดามันนิดหน่อยครับ
ผู้ว่านะอาจจะถีบหน้าอะไรอย่างเดียวถีบเท้าหน้าได้อย่างเดียว
โอ้ย ผมไม่ได้ว่าจังหวัดไหนนะครับผมครับนี่ผมแค่เปรียบเทียบว่า ความว่าเป็นผู้นำก็ต้องแบบนี้ครับ
เท้าหน้ามันเลยเดี๋ยวนั้นเดินมาเดินเท้าหน้ามันเลย
นี่ครับนี่ครับสุดยอดจริงครับผู้ว่านครพนมคนนี้นะครับ เนี่ยประชาชนของท่านนะครับนี่ครับท่านจะได้รู้ว่าเข้าจังหวัดท่านกี่คนอำเภอไหนบ้างนะครับนี่ครับอยู่อำเภอไหนอยู่ตัวจังหวัดไหนนะครับนี่ครับฝากประชาสัมพันธ์เลยครับเป็นตัวอย่างของผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับนี่ครับ นี่ครับประสานมาที่จังหวัดภูเก็ตของเรานะครับแล้วก็ ส่งรถมารับเลยนะครับว่าใครมีความประสงค์นะครับคนจังหวัดนครพนมใครอยากจะกลับจังหวัดนครพนมนะครับ มาเลยครับผมครับท่านผู้ว่ายินดีเอารถมารับเลยนะครับถึงที่ถึงด่านเลยครับนี่ครับ2 คันรถบัสนะครับผมครับ นี่นครพนมหมดเลยเนาะ สุดยอดเลยครับสุดยอดเดินทางปลอดภัยครับ นี่ครับ นี่ครับ จะหวงทำไมอ่ะจะไม่ให้เขา ผ่านทางทำไมอ่ะใช่ไหม วันก่อน 2-3 วันที่แล้วไม่ให้เขาผ่านทางอ่ะปะโถ แต่มีเครื่องผมรวยนะถ้าผมรวยผมมีเครื่องบินเนี่ยผมเหมาเครื่องบินเนี่ยมารับไม่หมดเลยนะ นายสยามสิริมงคลนะครับผู้ว่านครพนมใช่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ ลูกเพจเป็นเพจส่งมาแล้วนะครับผมครับสุดยอดครับนี่ครับ ภาวะความเป็นผู้นำภาวะของการที่ตัดสินใจนะครับท่านเฉียบขาดมากครับนี่ครับ ท่านไม่นิ่งนอนใจนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่รู้มีคนของท่านหรือเปล่าเฮ้ยยังไงดี ทำตัวนิ่งๆไปนะครับผมครับ นี่ครับไม่ใช่อย่างงู้นงี้นะครับผมขอชื่นชมเลยนะครับหนึ่งนะครับที่ท่านทำแบบนี้นะครับท่านจะได้รู้จำนวนประชากรนะครับเกี่ยวกับประชากรของท่านที่กว่าจะเข้าจังหวัดนครพนมนะครับมีกี่คน ออกมาจากจังหวัดภูเก็ตกี่คนอยู่อำเภอไหนกี่คนในจังหวัดนี้มีกี่คนท่านสามารถส่งอสม.สามารถส่งผู้ใหญ่กำนันไปตรวจสอบได้อีกนะครับนี่ครับเป็นอะไรที่แบบผมว่าความคิดที่สร้างสรรค์มากเลยครับนี่ครับนี่ครับ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับผมครับ นี่ครับ นะครับผมครับ ยังไงนะครับผมครับลูกเพจนะครับสวัสดีลูกเพจแฟนเพจทุกคนนะครับที่กำลังดูไลฟ์สดขณะนี้นะครับผมครับวันนี้ผมเอ็ดมินนะครับยาวสีเทานะครับมาไลฟ์สดอยู่ที่ด่านท่าฉัตรไชยภูเก็ตนะครับที่ ส่งประชาชนนะครับกลับภูมิลำเนาเดิมนะครับผมครับนี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกเพจเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเองและก็เป็นกำลังใจให้กับเพจนะครับผมครับที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับ ลูกเพจนะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับผู้ว่าจังหวัดนครพนมผมก็ยังชมอยู่นั่นแหละครับผมว่าวันนี้ผมปลื้มอย่างแรงเลยมาเจอชุดนี้ครับ นี่ครับ ผมดีใจแทน จังหวัด ผมดีใจแทนประชาชนที่จังหวัดนครพนมด้วยนะครับผมครับที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครพนมที่ท่านมีความว่าเป็นผู้นำแล้วก็ตัดสินใจได้เฉียบขาดมากครับนี่ครับ นี่ครับเด็กๆนะครับก็จะได้ไม่ต้องลำบากนะครับอย่างที่เห็นนะครับไม่ต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์กลับไปนะครับอย่างที่เห็นนะครับท่านก็จะได้นั่งรถนี่ครับรถทัวร์แอร์เย็นๆนะครับกลับอย่างสบายใจเลยครับอย่างนี้ครับนอนหลับให้สบายเลยครับพรุ่งนี้เช้าถึงนครพนมครับนี่ครับ นะครับนี่ครับจังหวัดอันดามันของเรานะครับควรจะยกเอาตัวอย่างครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตรังจังหวัดสิเกาหรือจังหวัดกระบี่หรืออะไรก็ตามนะครับที่แม่งวันก่อนออกมาพูดนะครับว่าไม่ให้ผ่านไม่อะไรนะครับเนี่ยต้องยกตัวอย่างครับต้องออกมาขอโทษขอโพยกันเป็นชุดใหญ่นะครับนี่ครับ ควรจะเอาตัวอย่างแบบนี้นะครับผมครับ นี่ครับอย่าดีแต่ปากครับผมครับต้องดีนะครับต้องดีด้วยความดีต้องดีด้วยการกระทำนะครับนี่ครับ นี่ครับง่ายๆครับการตรวจขั้นตอนแต่ละขั้นตอนครับเสียประชาชนปุ๊บวัดไข้ปุ๊บไม่มีอะไรอาการอะไรแสดงออกนะครับผมก็ไปกักตัวอยู่ที่จังหวัดนครพนมต่อเลยครับ ครับ เรื่องเขาครับเนี่ยครับเขาจะห้ามไม่ห้ามก็เรื่องเขาไป โดนไปหลายดอกแล้วครับผมครับปล่อยเขาไปครับนี่ครับกลับมาที่จังหวัดภูเก็ตต่อครับผมครับ มามีการตั้งไอ้ตรงไอ้เทค save ผู้ว่าผู้ save รองผู้ว่ากันอีกครับว่ากูละปวดหัวเอาเวลาไป save ประชาชนกันดีกว่าครับ นี่ครับ อย่างนี้บอกไปนะครับผมครับผมจะเล่าถึงขั้นตอนนะครับการคัดกรองของจังหวัดภูเก็ตนะครับนี่ครับมาแหกตาดูนะครับที่มึงมาบอกกันว่าภูเก็ตไม่มีการจังหวัดการคัดกรองหรือว่าการตรวจอย่างดีนะครับมึงครับมึงรู้จักเครื่อง turbo scan นี้ไหมครับ นี่ครับเครื่องนี้ครับเขาวัดความไข้นะครับที่จังหวัดมึงมีกันหรือเปล่านะครับนี่ต้องดูตรงนี้นะครับนี่ครับเขาวัดกันตรงนี้นะครับเขาวัดเสร็จปุ๊บไปขั้นตอนที่2ตรวจบัตรประชาชนตรวจเกี่ยวกับเนี่ยครับว่าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่หรือเปล่าครับอย่างที่เห็นนะครับผมครับ ครับผมครับนี่ครับ นี่ครับทุกอย่างนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาทำงานนะครับนี่ครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนนะครับวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักคงนักขัดนี่ครับก็ต้องมาตรวจแบบนี้นะครับนี่ครับนี่อย่างที่เห็นนะครับนี่ตรวจวัดไข้มาจากมาทางนี้ได้เลยครับมาทางนี้เลยทางนี้ได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมาดูนะครับขั้นตอนนะครับที่จังหวัดภูเก็ตพูดนะครับ นี่ครับ มาดูนะครับผมครับนี่ครับคนที่เขาทำกันนะคงไม่พูดมากกันครับเขาลงมือทำกันนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำนะครับแม่งพูดกันมากครับนี่ครับอย่างที่เห็นนะครับนี่ ผมขอชื่นชมจังหวัดนครพนมมากเลยผู้ว่าราชการจังหวัดของจังหวัดนครพนมนะครับนี่ครับส่งรถบัสมารอรับครับแล้วก็ประชาชนที่จะต้องการกลับนะครับมาลงชื่อได้เลยนะครับนี่ครับอย่างที่เห็นนะครับลงชื่อครบปุ๊บเต็มรถบัส2คันรถปุ๊บเขาก็จะมีการมาตรวจนี่ครับก่อนจะออกจังหวัดภูเก็ตตรวจหนึ่งตรวจเอกสารนะครับตรวจวัดไข้ตรวจอุณหภูมินะครับถ้ามีอาการก็ไม่ได้ไปนะครับจะต้องไปกักตัวอีกนะครับนี่ครับมาถึงตรวจเอกสารทุกอย่างครบทุกขั้นตอนครับ ก็ไปที่จังหวัดนครพนมปุ๊บจังหวัดนครพนมปุ๊บจะต้องแยกหนึ่งนะครับอยู่อำเภอไหนตำบลไหนหมู่บ้านไหนครับก็ประสานหมู่บ้านไปนะครับประสานกำนันผู้ใหญ่บ้านพื้นที่นั้นๆไปครับนี่ครับชัดเจนครับ จังหวัดนครพนมนี่สุดยอดจริงๆสุดตีเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ควรเอาตัวอย่างครับผมครับนี่ครับไม่ใช่มานั่ง นะครับห้ามประชาชนไปตรงนู้นไปตรงนี้ห้ามประชาชนไม่ออกนอกนู้นออกนี้ไม่ผ่านทางนะครับมันไม่ใช่ครับนี่ครับ ครับ ผมอยากจะพูดมานานนะครับถ้าไม่ให้ประชาชนผ่านทางนะครับผมก็อยากให้ประชาชนกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับเอาเงินเอาตังเอาข้าวเอาสารมาแจกกันถึงที่เลยครับผมครับเอามาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเอามาให้แจกให้ประชาชนได้กินได้อยู่กันอยู่เป็นบายใครบ้างไม่อยากอยู่แบบบายใครบ้างอยากจะเดินทางไกลใครบ้างอยากจะกลับบ้านโดยไม่มีเงินสักบาทมันไม่มีครับผมครับ มันมีน้อยครับผมครับที่อยากจะอยู่ภูเก็ตที่แบบ อยู่แบบไม่มี อะไรจะกินนี่ใครจะกล้าอยู่ครับแม่งลูกร้องข้าวเช้าร้องข้าวกินข้าวเย็นร้องกินข้าว มันเจ็บปวดกวดหัวใจครับใครไม่เคยจนไม่รู้หรอกครับ เห็นไหมครับเป็นระบบครับนี่ครับ มาถึงชุดนี้ลงมาชุดต่อไปขึ้นไปนี่ครับแล้วก็ขึ้นเป็นการตรวจขึ้นไปครับนี่ครับ ตรวจกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเป็นทำงานเป็นหลังระบบนะครับผมครับที่ ผู้ว่าผมที่ผมชื่นชมผู้ว่านครพนมเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหนึ่งนะครับ ท่านจะได้รู้ตัวเลขเลยครับประชาชนของท่านถึงที่หมายหรือเปล่า ถึงที่หมายครบหรือเปล่าสมมติว่าออกไปแจ้งที่จังหวัดภูเก็ตออกไปที่จังหวัดนครพนม200คนถึงทั้ง200คนหรือเปล่าท่านก็ไม่รู้ถูกไหมนี่ถ้าท่านส่งรถมารับแบบนี้นะครับนี่ครับรถหนึ่งรถบัส มีทั้งหมดบัสละ80คนท่านรู้เลยเอา80 160คน160คนนี้ท่านไปถึงจังหวัดนครพนมไปถึงศาลากลางที่ศาลากลางจังหวัดนครพนมท่านสามารถแยกได้เลยว่าอยู่อำเภอไหนอยู่หมู่บ้านไหนท่านสามารถทำได้เลยครับนี่ครับท่านสามารถตรวจสอบได้เลยแล้วท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้อีกว่าเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงไม่เสี่ยงสามารถกักตัวไป14วันปุ๊บ14วันปุ๊บท่านสามารถรู้เลยว่าเขามีไข้หรือไม่มีไข้ นี่ครับถือว่าเป็นยกตัวอย่างว่าแบบนี้ยกมือไหว้ได้ครับ นี่ครับต้องแบบนี้ครับขอชื่นชมนะครับชื่นชมไปถึงคนจังหวัดนครพนมเลยครับผมครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ ผมขอชื่นชมมากเลยครับเนี่ยชื่นชมไปถึงจังหวัดนครพนมผู้ว่านครพนมมหาดไทยนะครับถ้าท่านมหาดไทยนะครับมท1ลงมหาดไทย1นะครับท่านประยุทธ์ดูอยู่นะครับผมครับ ผมฝากเลยครับผู้ว่านครพนมนี้สุดยอดครับหัวดีครับผมครับนี่ครับ นี่ครับต้องเอาตัวอย่างครับผมครับไม่รู้จักกันครับไม่รู้จักกับท่านนะ ไม่รู้จักท่านผู้ว่าราชการนครพนมนะครับผมครับไม่เคยมีการรู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับแอดเดินมาถึงนะครับเมื่อกี้เจอเลยครับเจอเนี่ยครับเจอเจ้าหน้าที่เขาอธิบายว่านี่นะผู้ว่านครพนมส่งรถบัสมารับ คนของท่านนะครับว่าให้ขึ้นรถบัสคันนี้ไปถึงจังหวัดนครพนมมีการคัดและก็แยกอีกนะครับทำข้อมูลที่จังหวัดนครพนมอีกนี่สุดยอดครับผมครับถือว่ายกมือไหว้ได้ครับผมครับผู้ว่าแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับไม่ใช้เวลาไม่ถึง10 ถึง 15 นาทีหมดครับตรงนี้ครับ2 คันรถบัสครับเห็นไหมครับ โล่งเลยครับ นี่ครับ ใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีด้วยซ้ำครับ2รถบัสครับนี่ครับโล่งเลยครับเพราะว่าการตรวจเอกสารของเราทำเป็นขั้นตอน อีกอย่างนะครับนี่ถ้ามารวมตัวกันมาแบบนี้ปุ๊บต่อแถวปุ๊บขึ้นรถบัสปุ๊บเนี่ยสะดวกนะครับ มันจะยากอะไรครับผมครับ ระดับท่านผู้ว่าสั่งมาแค่สั่งมาครับผมว่าท่านผู้ว่านครพนมสั่งมาค่ารถบัสจะค่าเท่าไหร่กันครับผมไปนครพนมค่าเติมน้ำมันรถบัสไปเท่าไหร่ครับ แม่งไม่มีปัญญาก็ไม่สมควรเป็นผู้ว่าถูกไหมครับนี่ครับท่านผู้ว่านครพนมถือว่าชัดเจนครับนี่ครับ นี่ครับ แป๊บเดียวครับ ส่งมาสิจังหวัดยะลา ประชากรของท่านกี่คนท่านสำรวจมาทีว่าใครอยากจะกลับจังหวัดยะลาสำรวจเลยครับผมครับว่าวันนี้สำรวจว่าใครอยากกลับจังหวัดยะลาส่งรถบัสส่งรถตู้มารับครับท่านสามารถแยกไปได้อีกว่าอยู่ในพื้นที่ไหน ส่งมาสิครับ ครับท่านส่งมาเลยครับผมว่าอยู่จังหวัดไหนครับนี่ครับแค่คิดว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นตัวแพร่เชื้อดีนัก กระบี่เอามีประชาชนอยู่กระบี่อยู่ที่ภูเก็ตกี่คน ลองส่งมาสิครับส่งรถทั้งมารับท่านจะได้รู้ด้วยว่ามาจากภูเก็ตกี่คน ถูกไหมครับ พูดกันแบบชัดเจนไปเลยครับผมครับวันนี้ครับ ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วครับผมมัวแต่เกรงใจกันอยู่ประชาชนก็เดือดร้อนนะครับนี่ครับ ใช่ครับส่งมาเลยครับพังงากระบี่ตรังสุราษฎร์นครนะครับ ส่งมาเลยครับถ้าท่านคิดว่าประชาชนนะครับผมครับถ้าไม่อยากให้ประชาชนผ่านทางของท่านไม่อยากให้ประชาชนที่เป็นเชื้อโรคที่ท่านเคยพูดเอาไว้นะครับที่พาเชื้อโรคจากภูเก็ตไปนะครับท่านส่งรถมารับแบบนี้สิครับท่านจะได้รู้เลยว่าอยู่บ้านไหนครับอยู่อำเภอไหนครับของจังหวัดท่านครับท่านสามารถตรวจเช็คได้ด้วยครับแต่ถ้าท่านลอยแพก็แบบนี้มันไม่ไหวครับ นะครับ นี่ครับ เชียงใหม่เชียงรายนะครับ ส่งมาเลยครับผมครับนี่ครับค่ารถมันเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่ง ประชาชนที่จังหวัดนครพนมก่อนนะครับ เดินไปด้วยกันนะครับ ผมครับนี่ครับ นี่ครับไม่ถึงเวลาไม่ถึง10 นาทีนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ2 คันรถนะครับนี่ครับ อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเดินไปส่งเป็นพี่น้องนครพนมไปด้วยกันนะครับ ผมครับ นี่ครับ นะครับ ผมย้ำนะครับ ลูกเพจนะครับ ที่ครูไลฟ์สดผมขนาดนี้นะครับ ผมไม่ขออะไรมากนะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมและก็เป็นกำลังใจกับพี่น้องที่เขาอยู่ยากลำบากนะครับ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากภัยโควิดนี่ครับ เรียบร้อยครับ จังหวัดนครพนมเดินทางแล้วใช่ไหมพี่ ขับรถดีๆโชคดีพี่ สุดยอดสุดยอดฝากบอกท่าน ผู้ว่าด้วยนะ สุดยอดครับ เห็นไหมครับ ไม่ถึง10 นาทีครับ ได้กลับบ้านครับ นั่งรถแอร์เย็นๆครับไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ฝนก็ตกแดดก็ร้อน คนขับกี่คนพี่2 คนนะ โอเค ชัดเจนครับ นี่ครับ นี่ได้นั่งบายๆครับผมครับนี่ครับขนส่งก็ส่งไม่ได้นี่ครับ ความคิดดีมากครับท่านผู้ว่านครพนมนะครับนี่ครับ นครพนมใช่ไหมพี่เดินทางปลอดภัยเลยพี่ นี่ครับ สุดยอดครับหัวดีครับผู้ว่าจังหวัดนครพนมนะครับใครแม่งรู้จักแกหรือมีเฟซบุ๊กแกแท็กให้แกหน่อยครับว่าผมเนี่ย ชมแต่แกนะครับ ผู้ว่า77 คนใช่ไหมหัวดีสักหนึ่งประเทศนี้ก็คงเจริญขึ้นนะครับผมครับนี่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับพี่น้องประชาชนนะครับที่เขาอยู่ตรงนี้ครับนี่ตบมืออยู่ในรถนะครับผมว่าโอ้โหสุดยอดจริง นี่ครับเดี๋ยวเขาจะต้องไปแวะกินข้าวเติมน้ำมันตรงไหนเนี่ยครับนี่เขาก็ต้องจัดเป็นระบบทุกอย่างครับผู้ว่าเขาสั่งมานะครับ mark เป็นจุดเป็นจุดเลยนะครับ ว่าจะจอดตรงไหนบ้างนะครับนี่ครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับเดินทางปลอดภัยครับ นี่ครับสุดยอดครับ ความคิดดีมากครับกูครับแบบนี้ครับ ครับนี่ครับ
ไม่ใช่ความคิดผมฮะเป็นแค่ท่านผู้ว่าดำริมาเราก็
ประสานใช่ไหม
ตามให้เราประสานแล้วเราปฏิบัติให้อย่างนี้ถ้าทุกที่ทำแบบนี้หมดง่ายสะดวก
นี่ครับ จบนะรู้เลยนะครับว่าไปอยู่ตรงพื้นที่ไหนบ้างอำเภอไหนบ้างไปถึงจังหวัดของท่านนะ นี่สุดยอดครับ77 จังหวัดนะครับหัวดีสักจังหวัดแบบนี้ก็คงจะเจริญขึ้นนะครับท่านเป็นบางยาวว่าไงครับ
แน่นอนผมไม่พูดแล้ว
ไม่พูดแล้วนะ
เบื่อแล้ว
ผมแล้วเดี๋ยวผมพูดเองวันนี้นะท่าน
มีแต่ไร้สาระโดยเฉพาะภูเก็ตไร้สาระใช่มาก
ถือว่าผ่านครับยกมือไหว้ได้สนิทใจครับผู้ว่าแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ไอ้นี่ผมชื่นชมนะครับผมชื่นชมท่านผู้ว่าจังหวัดนครพนมมากครับนี่ครับ เนี่ยผมไม่ได้ว่าผู้ว่าจังหวัดอื่นว่าหัวไม่ดีนะครับท่านอาจจะคิดไม่ถึงครับเข็มขัดท่านอาจจะสั้นเกินไปครับเลยคาดไม่ถึงครับ นี่ครับ ต้องบอกให้เดินทางปลอดภัยอย่างเดียวเลยครับนี่ครับผมชื่นใจมากเลยครับที่มี ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่เขาคอยประสานงานกันแบบนี้ครับและผมโม่ นะครับไอ้นี่นะผมก็ต้องขอชื่นชมจังหวัดภูเก็ตบ้างครับภูเก็ตเราก็โอเคนะครับนี่ครับมีการตั้งจุดคัดกรองมีการตรวจคัดกรองแล้วก็อนุญาตให้การผ่านทางด้วยอย่างอำนวยความสะดวกครับซึ่งการอำนวยความสะดวกของ <laughs> การอำนวยความสะดวกของประชาชนนะครับถ้าไม่ได้ทางจังหวัดภูเก็ตส่วนหนึ่งนะครับก็ผมบอกแค่นี้ประชาชนพวกนี้อดตายครับ นี่ครับ นี่ครับไปแล้วครับโชคดีครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ โชคดีโชคดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ โชคดีครับคิดฮอตหลายคิดฮอตหลายคิดฮอตหลาย คิดฮอตหลายคิดฮอตหลาย